สวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ตัว Om RegentHome Car นะครับ วันนี้พามาดูรีวิวคันนี้เลย Honda Civic ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า สำหรับตัวนี้คือโฉม เอฟ ซี นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพดีเกรด A และอย่างที่บอกเลยคันนี้นะคุณพี่ เป็นรถเกรด A มือเดียวประวัติดีสภาพดี ผมรับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์เอกสารครบเล่มครบและที่สำคัญอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นพวกเอกสารอาการเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องภาษีพรบต่างๆ มีครบนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคันนี้สวยๆคันนี้นะครับ สีบรอนซ์คันนี้กับโฉม เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบเก้า นะครับ เรามาดูรูปโฉมกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกเลยนะครับ ได้สีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มี daylight มาแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะ มีโลโก้ Honda ขนาดใหญ่สวยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะอย่างที่แจ้งไปเลยเขาคือตัวที่ minor change แล้วนะครับ ก็คือเป็น minor change ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นไปนะครับทำให้ตัวนี้ได้ออปชันเพิ่มเติมมาหลากหลาย เริ่มจากถ้ามองได้ชัดๆเลยนะ ตรงไฟหน้าของเขาจะมีโครเมียมมาครอบอีกทีหนึ่ง อันนี้คือดีไซน์ที่ปรับแต่งเพิ่มเติมมาเป็นโฉมภายนอกนะครับ สวยขึ้นนะ ดู luxury ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปไปดูที่แม็กไปดูที่ล้อดีกว่านะครับสำหรับตัวตัว E เนี่ยเขาจะได้ตัวสี two-tone เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าตัวสี two-tone เนี่ย ถ้าปีก่อนปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาจะได้เป็นแค่ เขาเรียกว่าแม็กสี silver ธรรมดา แต่พอตัวนี้ minor change มาเขาได้อัปเกรดขึ้นเป็นแม็กล้อสี two-tone นะครับ เป็นล้อสี two-tone ด้วย สวยมากมากยิ่งขึ้นคุณพี่นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานะจัดการให้ยางปีใหม่ๆนะครับ ถ้ามีการสึกหรอเนี่ยเปลี่ยนให้เลยนะคุณพี่ไม่ต้องกลัวนะครับอ่ะด้านข้างของเขาเลื่อนไปเลยนะ สีแท้สีเดิมคุณพี่ดูอุ้ยนี่ดิมาดูนี่ไหมนี่เข้ามาได้เข้ามาได้ใกล้ๆนะนี่เลยพรบเรียบร้อยครับหกแปดปีหนึ่งเต็มๆคือผมบอกแล้วผมจัดให้เลย ไม่ต้องรอให้คุณพี่มาถาม ไม่ต้องรอให้คุณพี่มาซื้อ ผมทำให้ก่อนเลยนะครับ มากระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นะ อย่างที่เห็นเลยสวยงามเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลนข้างแบบนี้ สวยๆ นี่คุณพี่ สวยกริบเลยนะครับ สภาพดีมากๆ มีระบบ keyless นะครับ ติดฟงติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย รถสวยเกรด A แบบนี้เช่นเดิม และก็ดีไซน์ของ Honda Civic ผมบอกเลยนะว่ามันสวยมากๆ ด้วยตัวดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูทันสมัยนะครับ แล้วก็ด้วยด้านท้ายของเขาที่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณผู้ชมทราบถึงเรื่อง Aerodynamic อ่ะเขาจะมีการทำให้ตัวรถเนี่ยลูบไปกับลมทำให้อ่าไม่มีไม่มีแรงต้านลมมากจนเกินไปทำให้ขับขี่ได้ค่อนข้างสนุกนะครับ และทำให้อะไรรู้ป่ะลดเสียงรบกวนด้วยนะครับคุณผู้ชมสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้นะคุณพี่หน้าจอกล้องส่องถอยมีครบ ดวงไฟ C shape ที่เป็นสัตว์เอกลักษณ์ของตัว Civic ยังครบเลยนะ มี park sensor ด้านหลังให้ สอง จุดนะครับ สวยๆ อ่ะ เปิดนิดนึง นี่ ด้านท้ายของเขาก็กว้างขวางนะสามารถเก็บของเก็บของขนของได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บ้านไปช้อปปิ้งมานะหรือว่าถ้าคุณผู้ชายมีถุงก๊อฟมีกระเป๋า แบดมินตันหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับใส่ไปขนของได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางก็ได้หลายใบมากๆนะครับผมเลยบอกว่าคุ้มค่านะคุณพี่นะตัวนี้เขาก็จะมีของแถมมานะเป็นนี่เลย เป็นชุดเซ็ตนะครับทั้ง ตัวยางปีใหม่ๆยังไม่แตะพื้นเลยนะครับแล้วก็นี่เลย เขาเรียกว่าอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงครบถ้วนนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูตามขอบซีลยางกันด้วยนะครับนี่เห็นไหมของเรานะซีลเดิมๆคุณพี่เพราะของเราเนี่ยรับประกันจริงๆนะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ซีลมันต้องเดิมๆสวยๆแบบนี้นี่ดูข้างๆเห็นไหม เม็ดองเม็ดอาร์คเพิ่มเติมนะครับผมบอกแล้วว่าของเราคือรถเกรด A ที่เราคัดมาจริงๆไม่ดีจริงไม่สวยจริงมีชนมามีจมน้ำมาเราไม่เอาเข้ามาที่รีเจนนะครับอ่ะรถสวยมากๆเลยสำหรับด้านนอกเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นด้านในด้วยอ่ะมาดูภายในกันต่อสำหรับคันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้คาสปาอะไรเลยแต่ว่ามาเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะครับภายในของเขานะครับเป็นเบาะผ้านะได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำเนื่องจากเขาเป็นตัว E นะครับถ้าเป็น อี แอล เนี่ยเขาจะได้มาเบาะหนังนะแต่ว่าตัวนี้เบาะผ้าก็สวยงามนะครับแล้วก็สภาพดีมากๆผมขออนุญาตขึ้นนั่งนิดนึงนะชึบนี่ สำหรับตัวใหญ่ๆอย่างผมนั่งสบาย ยืดแข้งยืดขาได้สุดๆเลยนะครับแล้วก็ headroom เนี่ยไม่ชนเห็นไหม headroom legroom คือสบายมากนะครับสำหรับภายในตัวนี้ผมบอกเลยว่า เบาะนิ่มนั่งสบายนะแล้วก็เป็นระบบ push start ด้วย อ่าคุณพี่ตัวนี้จะได้เครื่องยนต์นะครับเป็นตัว หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะจ๊ะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองนะครับสภาพดีสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันทีละอย่างเริ่มจากพวงมาลัยเลยละกันนะครับพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับปรับโหมดอะไรต่างๆจากพวงมาลัยได้เลยและอย่างที่เห็นเลยนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้น เลขไมล์แท้รับประกันนะคุณพี่ไม่มีกรอไมล์ไม่มีกลับไมล์นะครับอันนี้ของเราเนี่ยกล้ารับประกันนะแล้วก็กล้าท้าพิสูจน์ด้วยเพราะของเราคัดไปจริงๆนะครับไม่มีกรอไมล์กลับไมล์อ่ะต่อไปนะครับสำหรับตัวรองท็อปเนี่ยในปีก่อนหน้า Minor Change เขาไม่มีหรอกครับหน้าจอกล้องส่องถอยแต่ ปีนี้เขามาให้แล้วด้วยแล้วก็จอชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะ เออนะถือว่าเพิ่มเติมเข้ามาให้ค่อนข้างดีออปชั่นค่อนข้างดีมากๆนะจ๊ะส่วนส่วนตัววิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรแบบนี้ เสียงดังฟังชัดโอ้โห คุณผู้ชมเบ็ดตึงจัดแต่ขออภัยเปิดนานไม่ได้ นะเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาคือรถสวยมากเลยนะครับแล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆอะไรใช้งานได้ค่อนข้างดีนะมีดงมีเดียอะไรแบบนี้ใช้เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธอะไรได้หมดเลย เออค่อนข้างสวยงามหน้าจอก็คือกำลังโอเคนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะสามารถปรับอุณหภูมินะ เพิ่มลดอุณหภูมิได้เลยปรับตำแหน่งตำแหน่งหรือปรับ เอ ซี โหมดได้เลยนะครับ สวยงาม อ่ะ ไปต่อไปเลยเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ ที่ค่อนข้างสวยงามดีไซน์ดีนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ผมบอกเลยว่า smooth มาก การเปลี่ยนเกียร์ต่อเกียร์คือลื่นไหลนะคุณผู้ชม ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ นี่ เห็นไหม เพราะของเรามีการเช็คแล้วจากศูนย์บริการนะว่าเกียร์และเครื่องยนต์ดีมากๆนะครับ ต่อไปคุณผู้ชมมีทั้งโหมด Econ นะครับ เบรกมือไฟฟ้าและปุ่มเบรกโฮด้วย เพราะฉะนั้นการขับขี่ขับขี่ได้ดีนะครับ แล้วก็ที่บอกเลยคือรถสวยงามนะจ๊ะนะสำหรับคันนี้นะครับดูดิ นี่ขนาดเรายังไม่ได้เก็บงานคาสปานะคุณผู้ชม อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ ยังสวยกริบขนาดนี้นะ ระบบไฟฟ้าต่างๆ เช็คให้แล้วใช้งานได้หมดทุกส่วนเลยนะครับสำหรับคันนี้ย้ำอีกทีคุณพี่ Honda Civic ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา ห้าสามห้า ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนประมาณ แปดพัน ตลอดสัญญา เอาส่วนลดไปเลยครับ สามหมื่น บาท โอเค ยังไม่จบ รีวิวยังไม่จบ เพราะว่ามีด้านหลังด้วย ผมต้องพาดูให้ครบบอกแล้วว่าวันนี้พาดูครบแน่นอนอะมาดูภายในกันดีกว่านะครับ ผมว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยนะสำหรับตัวผมเนี่ย
ทางไหนดีพี่ไนท์
เข่าไม่ชนนะครับ หัวไม่ชน พื้นที่ค่อนข้างโอเค ถ้าเป็นตัวอย่างผมเนี่ย ผมบอกก่อนว่าผมสูงประมาณเกือบร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะตัวใหญ่อะนะ ก็จะนั่งได้ประมาณเต็มที่เลยคือสี่คน แต่ถ้าสบายๆอะคือสามนะครับสามสามเนี่ยกำลังสบาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เบียดนิดหน่อยนะคุณพี่ แต่ว่าตัวเนี้ยนะ มันนั่งสบายทั้งตัวเบาะนะ แล้วก็จะมีนี่ด้วย ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะครับ นั่งสบายอะ่ะ แล้วตัวนี้นะคุณพี่เหมาะกับเป็นทั้งรถใช้งานรถครอบครัวก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีนี่เลย ISOFIX เชื่อมต่อคาร์ซีทของเด็กก็ได้นะครับ คือรถซื้อครั้งหนึ่งทั้งทีมันต้องใช้งานได้หลากหลายแบบนี้นะครับ อย่างคันนี้คุณพี่นั่งสบายนะครับ ขับขี่ก็ดีแอร์เย็นนะ มีหน้าจอมีกล้องส่องถอยมี cruise control อะไรครบถ้วน คือออปชันที่ต้องใช้มันมีเพียงพอแล้ว แค่ในตัวรองท็อปก็ถือว่าดีมากๆแล้ว เพราะคันนี้ได้ราคาดีมากนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันอีกที เปิดเครื่องยนต์ให้ดูด้วย ว่าคันนี้ไม่แน่ใจนะว่าคันนี้ทำความสะอาดหรือยังนะครับ แต่ลองดูได้เพราะว่าของเราพาดูทุกจุดอยู่แล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานไม่ได้คาสปา อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคุณพี่ แต่คุณพี่เห็นได้เลยอยากให้ดูตามโครงสร้าง เม็ดอาร์ครูปทรงต่างๆ รูปทรงเดิม ไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าบิดพลิ้วนะมีมีนี่เห็นไหมเอาเล็บจิกได้เลย ขึ้นรอยเห็นไหมสวยๆนะครับ ตามหัวนงหัวน็อตต่างๆ เป็นเดิมๆนะคุณผู้ชม นี่เดิมๆเลยให้ดูกันเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็พวกจุด mark คิว ซี ต่างๆ ของโรงงานอยู่ครบถ้วนเป็นอุปกรณ์เดิมทั้งหมด โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะ แล้วก็ตัวนี้นะเลขไมล์นะน้องวิ่งมาแค่หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นกิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นใช้งานมาน้อยนะครับ สภาพดีนะครับ ก็สำหรับเรานะคุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ อยากให้คุณผู้ชมเชื่อในรายงานการตรวจสภาพของ Inspection ว้าย Inspection by One Two Car นี่การการเออนี่ผมสอนเลย การปิดประตูรถ ถ้าปิดแบบเนี้ย แล้วก็เอามือกดอะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะทำให้ตัวรถมันกด ซีลด้านข้างแล้วรถมันจะมีร่องรอยได้ การปิดที่ถูกต้องคือคุณพี่ต้องยกขึ้นมานิดนึงสักคืบนึงแล้วปล่อย ก็ไม่ได้เหมือนกันเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะมันต้องประมาณนี้คือมันต้องปล่อยไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวยางแทรกข้างล่างอยู่แล้ว มันจะรองรับนะคุณผู้ชม Honda Civic ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท หรือผ่อนประมาณ เก้า แปดพัน ประมาณ แปดพัน ตลอดสัญญานะคุณพี่ ตอนนี้โปรโมชั่นนะจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดไปเลย สามหมื่น นะครับ กับรถสวยเกรด A ที่มีประวัตินะครับดีนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อมีความหรือว่ากรอไมล์นะครับ ใครสนใจก็แอดมาได้เลยช่องทางการติดต่อด้านล่างนะ ถ้าเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับ แอดมาได้
ที่นี่ RegentHome Car โชว์รูมรถมือสองอันดับหนึ่งแห่งย่านราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์ตลิ่งชัน ซอยปากน้ำกระโจมทอง สิบห้า ที่นี่เต็มไปด้วยรถเกรด A คัดคุณภาพมากมาย นึกถึงรถสวย รถดี มีคุณภาพ ต้องที่ RegentHome Car สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง หรือ แอดไซน์ RegentHome Car